สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับรถจักรยานยนต์ Honda นะครับ ที่นำมาจอดโชว์ในลานที่ถนนทรงวาดนะครับ มีทั้ง Monkey ครับ Super Cub CT 125นี่ทามิยาสวัสดีครับเฮีย
ครับ
ขอข้อมูลหน่อย ตอนนี้เราอยู่ในงาน Honda อะไรบอกชื่องานให้ฟังหน่อย
งาน Original Super Cub Original
Original Super Cub แต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ก็มี
ก็มีทั้ง Monkey ครับอันนี้มาในนามของ Cubhouse
Cubhouse
ใช่ Cubhouse แล้วก็
ซึ่งก็มีรถแต่งเยอะแยะเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มา C125
CT
CT Monkey ครบสี่ตัว
Monkey ครบ ทุกอย่าง
Dax ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งแต่ว่าไม่มีเดิมเลยนะ
ไม่มีเดิมครับไม่มีเดิม
ไม่มีเดิมเลยมีแต่ของ
ไม่มีเดิมแต่
แต่ง
งล้วน
ไม่ใช่เฉพาะร้านใช่ไหม
ๆใช่มีร้าน
มีทั้งร้านค้าและบุคคล
บุคคลด้วยครับใช่
อ๋อเดี๋ยวรบกวนเฮียช่วยแนะนำรถที่เอามาจอดหน่อย
อ๋อครับ
มาเฮียมา โอ้โหโอ้โห
อันนี้ 425 ครับ
425คันนี้แต่งในคอนเซปต์อะไรครับ
อ๋อเป็น fairing สกูตเตอร์ครับ
Fairing สกูตเตอร์
เป็นแนวแบบมีท้ายมี fairing cover ครับแต่งท้ายให้ดูเต็ม
ฟังจากคอนเซปต์แล้วก็รู้เลยว่า เรื่อง fairing นี่จะต้องจัดการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
ใช่ครับเป็น
เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เป็น part ที่ประกอบเข้าไปครับ
อ่ะ
ไม่มีการดัดแปลง
ไม่ดัดแปลงก็คือของเดิมยังอยู่ของเดิม
ไม่ดัดแปลงเลย เมื่อใช่ครอบทับอย่างเดียวเลยครับ
เช่นอะไรครับเฮียชี้หน่อย
เช่นกระโปรงท้ายนี้ทำให้ท้ายดูเต็มมีท้ายเดิมจะเป็นอย่างนี้ ท้ายเดิมอย่างนี้
ท้ายเดิม
ท้ายเราใส่ท้ายนี้
อาจจะใส่ท้ายขึ้น
ให้ดูรถมันดูเต็มแล้วมีความสง่ามีความแปลก
มีความแปลกใหม่
แต่ยังมีกลิ่นอายในความเป็น Retro อยู่
ต้องมาจากอะไรเฮีย
ABS ครับพลาสติก ABS เป็นงาน
ABS
vacuum ทำสี
มันต้องฉีดไม่ใช่เหรอ
2K ฮะไม่ได้ฉีดครับเป็น
มันต้องฉีด
vacuum ครับ
อ๋อเป็นระบบ vacuum
ใช่ vacuum ครับ
แล้วแบบมันใช้ไงเฮีย
แบบเป็นโมอีพ็อกซี่เป็นโมขึ้นมาแล้วเขาดูด
อ๋อก็คือสร้าง
สร้างโมขึ้นมาใช่ครับ
ชิ้นต่อชิ้นได้เลย ทุนมันสูงไหม
ทุนครับก็อย่างโมนี้ก็น่าจะประมาณแสนกว่าบาทเกือบแสนครับ มันชิ้นมันใหญ่ เท่ากับรถยนต์เลย พอๆกับสเกิร์ตเลยครับ
แล้วที่มันจะอย่าง
นี่เป็น styling ที่เราออกแบบขึ้นมาใหม่
เอาไว้ทำอะไรเฮีย
ก็เป็นแบบเป็นกิวสำหรับให้ดูเป็นกลิ่นซิ่งซิ่งแต่ดูเป็นวินเทจ
ซิ่งหน่อย วินเทจ
ส่วนใหญ่พวกงาน Retro จะเป็นงานขีดขีด
ถ้าอยากได้อย่างนี้เท่าไหร่
ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้ไม่แพง
พี่ไม่ขายตัวนี้แล้วเหรอ
โม
จะมีขายมา3-4 ปีแล้วครับส่วนใหญ่นี่จะขายที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
ไม่แพงอ่ะแต่ทำไมขายถูกอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโมแสนไม่ใช่เหรอ
โมแสนกว่า
แล้วทำไมขายหมื่นนะ
หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเป็นเซตครับมีทั้งหมด4 ชิ้นแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เห็นเมืองไทยครับมันจะอยู่ที่ญี่ปุ่น
มัน
แล้วตรงนี้สามารถที่จะไปใส่เบาะได้ไหม
มีใช่เปิดออกแล้วก็เอาตะแกรงใส่เดิมตะแกรงรถใส่เดิมได้
อ๋อ
อ๋อแต่ถ้าจะโมเป็นที่นั่นก็ได้นะจริงๆ
ได้จริงๆมันเป็นตัวปิดในชุดมันจะแถมตัวนี้ให้2 ชิ้นชิ้นหนึ่งจะเป็นมีเหมือนเซาะร่องเพื่อจะให้ตะแกรงเดิมอีกชิ้นหนึ่งเขาปิดท้ายเอาตะแกรงออกให้ดูท้ายมันเต็ม
อ่า
เพิ่มอีก10,000 กว่าบาทเอง
หมื่นกว่าบาทครับ11,000
สวยมากครับเฮียขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อมูล
เสร็จ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ